สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราออกผล ก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ท่านใดมีโชคมีลาภกันบ้างไหมเนาะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ส่วน FC ท่านใดถ้าผิดพลาดไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไว้งวดหน้าเรามาตามมาคำนวณกันใหม่ค่ะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้ทำการรวบรวมนะคะแนวทางที่ทางช่องได้นำมาแบ่งปันให้ค่ะ ว่ามีอาจารย์ท่านใดสำนักใดบ้างที่ให้เข้านะคะ เพื่อไว้เป็นแนวทางคำนวณกันต่องวดหน้าค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 กันก่อนนะคะ รางวัลที่ 1 367 336 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 21 ก็ข้อมูลชุดแรกที่ให้เข้าก็เป็นของแอดกระจายมันมักนะคะ อันนี้เขาให้ชุด 36 มาสลากก็ออกตัวกลับค่ะนะคะ ก็คือออก 36 เนาะเขาให้ 63 มา ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลก็จะเป็นเลขของดาวพระศุกร์ค่ะ อันนี้ก็เข้าดีเดินดีเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ก็เข้าไปข้อมูลชุดบนอีกแล้วก็คือ 36 นะคะ ส่วนชุดต่อมาก็จะเป็นของเลข 8 ทิศพิชิตความจน อันนี้ก็เข้าไปสำหรับข้อมูลชุดล่างนะคะ 1221 ตัวกลับด้วยกันเนาะ อีกหนึ่งข้อมูลค่ะ จะเป็นของล็อกพารวย อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 36 นะคะ ข้อมูลชุดบน ต่อมาก็จะเป็นของแอดหวังนะคะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 1221 ค่ะสำหรับข้อมูลชุดล่างนะคะ ตัวกลับเนาะ ตามมาต่อกันที่ของคนคอหวยค่ะ อันนี้ก็เข้าไป 36 ข้อมูลชุดบนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของแอดนิวตันอันนี้ก็เข้าไป 36 ข้อมูลชุดบนเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เข้าตรงๆเลยเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นของเลขประชานิยม อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 1221 นะคะ ตัวกลับชุดล่าง ชุดต่อมาจะเป็นของผังเลขเด็ดค่ะ อันนี้ก็เข้าไปทางข้อมูลชุดบนนะคะ 6336 แล้วก็ 1221 ก็เข้าข้อมูลชุดล่างด้วยแต่เข้าตัวกลับนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันกันให้ใหม่ ต่อมาจะเป็นของเนนแก้วนะคะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 1221 เลขล่างเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นชุด2ตัวบนของยานทิพย์นะคะ อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ 36 นะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของอาจารย์คมค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 36 นะคะ ก็จริงๆชุดนี้ของอาจารย์คมก็เข้าดีเดินดีเลยนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ใหม่ ต่อมาก็จะเป็นของคุณยายผารักคำนวณ อันนี้ก็เข้าข้อมูลชุดล่างนะคะสำหรับ 1221 ต่อมาก็จะเป็นของโกสัมพีนักคำนวณค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 3663 เช่นเดียวกันนะคะ ข้อมูลชุดบน จริงๆของโกสัมพีก็เข้าดีเดินดีเหมือนกันนะคะ ต่อมาจะเป็นของแอดกริดค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับชุด2ตัวพิกัดบนก็คือ 36 นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเลขของนาคาพยากรณ์ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 3663 ข้อมูลชุดบนเช่นเดียวกันนะคะ แอดก็ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆสำนักเลยที่นำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันให้เนาะ ก็ถ้า FC ต้องการข้อมูลสำนักไหนยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ